สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพบพ้อกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ อาจสิพี่น้องเพิ่งจะมาถึงบ้านอะคิวอาจสิจางๆแน่เนาะค่ะเนาะบ่ทันได้แต่งหน้าใหม่ น้ำก็บ่ทันได้อาบอยู่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ไป on tour นะคะทริปกับลูกบ้านลูกสาวยี่ตั้งแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบบ่แม่นว่าบ่ได้อาบน้ำแต่วันที่ยี่สิบแปดเด้พี่น้องแต่เพิ่งเพิ่งมาถึงบ้าน เสร็จแล้วก็พากันสลับสลบสไลไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยมานั่งเว้าจากับพี่กับน้องเสร็จแล้วนะคะสิมาเว้าถึงภาพประทับใจที่ไปบ้านลูกสาวเอ้ยที่ไปฟาร์มพี่แมนมณีวรรณกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าบ้านลูกสาวก็ได้เว้าไปแล้วเนาะในทาง อี พี ในลงไปในคลิปนะคะ ขออนุญาตใส่ไลน์ตั้งนะคะ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปเก็บมาจากพ่อฮักทั้งเบิดนะคะ ได้รวบรวมกันมา ไปเบิ่งความสนุกสนานนะ ที่บ้านพี่แมนมณีวรรณค่ะพี่น้องนำได้เก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังในการถ่ายทำคอนเทนต์หรือคลิปนะคะ ทั้งเบิดนะคะ มาไว้ใน อี พี นี้ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะสำหรับความสนุกสนาน ที่บ้านพี่แมนมณีวรรณจ้ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกน้ำเอาแป้งขนมเส้นสูตรมาบีบอยู่ที่บ้านพี่แมนมณีวรรณค่ะ ตอนนี้กำลังบีบดองแดงค่ะกำลังเฮ็ดเส้นดองแดงนะคะนี่รอมันลอยขึ้นมาก่อนค่ะสิตักให้เบิ่งอันนี้คือบีบลงไปแล้วนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดองแดงนะคะนี่ สวยงามมาก เสร็จแล้วค่ะ นี่คือเส้นดองแดงค่ะ
เจ้าจีใส่ไปอย่างค่อยใส่ตอนสุดท้าย ไปนี่ก็เปียกอีกคือเขา
ใครมีพ่อแหวงพกไปด้วยหน่อย แบดเบิร์ดแย่มีกันอ้าว
โอ้ย
ย่างสิเจ้า พ่อไก่สิ
เบิ่งแล้วก็สีเหี่ยวแฮะ
อืม
ก็สีเหี่ยวแห้งเนาะค่ะเนี่ย
ว่าสู้กับพุ่นเอาบุญเอว
แซ่บบ่ค่ะ
ฟาร์มอีแม่น
แต่รถตัวเนาะมัน เบิดมือ มีเวลาเขากินข้าว
สงสารป้าป๋าจัง
สงสารมากเลย
แท้ลุงโจ
อันนี้แม่ใส่เสื้อแดงใส่เสื้อแดงมาขอกล้วยไหม กล้วยแนมหนาเบิดเลย
แม่สิ
โลจะสั่งเงินใครจะควายง่ายๆ
แม่สิแม่สิกินแบบใดอยู่แบบใดกับตาหักคือเก่า กินข้าวท้องทุ่ง
รถมาพี่มั้ง
เตรียมเสบียง เตรียมมะก่อยเลยแมันบ่ค่ะนี่
เดี๋ยวมาตำฮอตพี่เลยค่ะ
ตำพร้อมก้อย
ตำพร้อมก้อยพร้อม
มานบ่ล่ะพี่เตรียมมาครับ
เออ
เดี๋ยวมาถ่าย
ปกติสิมาแบบนี้คุณต้องห่อเขากับเกลือเด้
ตำบักทั่วอยู่สองอัน
คุณต้อง
เออเห็นแล้ว ถ่ายแล้ว
แม่นแซ่บ
เอาเลย เอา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 
อ่า
มามามา
มาตำบักหุ่งตำบักพริกกัน
เบื่อเขาพี่
ส้มตำอร่อยจริง โอ้สุดยอดครับโอ้ย
หยิบไม่ได้ไม่เป็นไร ให้ให้พี่น้ำป้า
น้ำจะคำเลย
น้ำหยิบให้
เด้ออุ้ยปิ้งปลามันเป็นตะแซ่บตัวนี้ ปิ้งใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้ ขอบคุณ
จ้า
บ้านหาผู้หญิงกับบ้านจิ๋วบ้านจูเนาะ
จ้าจ้า
ปิ้งปลาให้กินเนาะ
ค่ะ
สุดยอด
จ้าบอกจ้า
ครับ
ถึงว่าตายตาอะไรก็แซ่บแท้
ปลาขาพี่แม่นี่ละ
นี่นะ
เออปลาแซ่บแซ่บยังไงจำกับแซ่บยังไง
เอาเอาอย่างเสียงครับ
ฮะ
ว่าบ่
โอ้ย
ใช่ครับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บนี่ อร่อยบรรยากาศปีใหม่เนาะโอ้กลับมาคิดว่าผู้เห็นงานอยู่กรุงเทพเนาะ ผู้ยังเห็นงานอยู่เมืองคิดอยู่นี่ผู้ผู้อยู่ต่างประเทศอย่างนี้เห็นบรรยากาศจังซี่นี่อยู่
จนหอดผู้ตายจนจะได้ผู้ยั่ง
ส่งส่งความสุขไปหาพี่น้องเนาะ
ตกใจบ่ครับตกใจใส่หมอบ่
รอบโลก ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเฮามื้อนี้ก็ส่งความสุขเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ขอให้ผู้ใดที่สู่งานบ่ได้กลับบ้านกลับเมืองบ่ทันได้กลับมาเมืองไทยหรือว่าบ่ทันได้กลับมาเยี่ยมบ้านทั้งบ้านบ้านพ่อบ้านแม่ก็ส่งความสุขให้นะครับขอให้มีความสุขหลายๆนะครับสุขภาพแข็งแรงเหตุการณ์เหตุงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะเนาะ
เฮาก็อยู่เด้ เฮ็ดจังไดอยากรู้จักว่าอยู่จังไดจังให้เป็นสุข
แม่น
อยู่ให้มันฮอดวันพฤหัส
นี่แหละครับ บ่แม่นแต่แนวนั้นอย่างเดียวเด้อยู่ไหนอยากให้เป็นสุข จะต้องเอาไปปิ้งสิล่ะครับนี่
พอกันเลย
ไฟครับ
สุดยอดครับ
พักไว้ให้
เขาจะยื่นเลยเด้อ เอาบ่ไปทีละคนเอา
เขาจะยื่นเลย
ไปยื่นอยู่สหรัฐบ่
เขายื่นอยู่สหรัฐกับเมียเล่า
อ่าอ่า
เมียเล่าอยู่อยู่ฝั่งซ้ายกูหอดเด้อกูหอดเด้อ เจ้าเหลี่ยม
เสียงแคนนี่เพราะจริง
ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า สามสิบนี่
อืม
โยงยิงสาธุสาธุอนุโมทามิสุสีท่าปูอีปูหัวโดน
เจ้าแน่
แต่เดือดส่วน เอาว่าต่อไปพูดเลยพร
เอา มื้อเดนะครับ ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวเอาหอยขั้นแต่มีบักหอยขั้นอยู่ดิ
ตำบักปี
ได้ไหม
ตำบักปี
ฮะ
ได้กิน
ไม่ว่า
มันไม่ปิงครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสุขสวัสดีปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มื้อนี้วันที่หนึ่งเนี่ย เออคลิปนี้นะครับวันที่หนึ่งมกราคมเลย ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสุขในที่ว่านำทำในที่ว่าเลิศพ้นในที่พิเศษจนเป็นของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฮักสาวน้อยก็อย่าลืมจ้างสาวน้อยรถแห่สาวน้อยสองคันแล้วก็พี่แมนมณีวันลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับมีการมีงานวาจาในเลยศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าแล้วก็ฝากอีกวงครับนี่ผู้บริหาร
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากด้วยนะครับ
อยู่ดีมีแฮงครับน้ำตัวครับเอาให้หน่อยฝากยังจริงจังวะเนี่ย
จริงจังเลยฮะ
อืม
จริงจัง ก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับรักสาวน้อยน้อยๆรักนานๆนะฮะ
ทั้งสาวน้อยลำเพลินทั้งสาวน้อยเพชรแพง
สาวน้อยทั้งสองวงเลยครับ
จ้า
นะครับแล้วก็ เอ่อ เดินทางกลับบ้านเดินทางกลับไปที่ทำงานปลอดภัยทุกคนครับผม
แล้วก็ไป
เป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องสำหรับความม่วนซื่นโฮแซลที่ไปบ้านพี่แมนมณีวันนะคะก่อนอื่นลูกน้ำผู้สาขาเลาะตัวแทนบ้านขิวบ้านฮักนะคะก็ขอขอบคุณนะคะพี่แมนมณีวันที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็พี่แม่แล้วก็พี่กุ้งนางนะคะเจ้าของ ฟาร์ม กุ้งนางฟาร์มนะคะลูกน้ำผู้สาขาเลาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะและเด้อที่ให้การต้อนรับ บ้านฮักบ้านขิวนะคะหนุ่มโจยมนินนะคะขอบคุณบอสโจนะคะที่ได้เชิญชวนนะคะบ้านคิวไปร่วมกินข้าวกินปลาที่บ้านพี่แม่นมณีวันค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความม่วนซื่นโฮแซว แล้วก็ความสนุกสนาน นะคะในการเบื้องในเบื้องหลังของเรื่องเล่าวทั้งเบิดที่อยู่ในบ้านของพี่แม่นมณีวันค่ะ ลูกนางผู้สาขาเลาะก็ได้ขออนุญาตบอสในการถ่ายคลิปครั้งนี้ไปแล้วที่เป็นที่เรียบร้อยนะคะอย่าด่ามากันเด้อค่ะพี่น้อง ลูกน้ำผู้สาขาเลาะกะก่อนอื่นกะ
กราบขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ สองหมื่น Subscribe ในขณะนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ และก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อ แล้วก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกน้ำผู้สาวขาเลาะในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเด้อผิดพลาดประการใด ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ